สวัสดีครับผมเพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นดูครับผม วันนี้เราก็จะมารดน้ำทุเรียนกันครับ วันว่างๆรดน้ำทุเรียนให้พี่น้องดูนะครับ ครับผมเราไปดูกันเลยครับผม ใบสวยงามจริงๆเลย อันนี้ก็ เป็นใบ เป็นอะไรวะ ออกเหลืองๆมันคืออะไร ติ้ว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  เสียงนกเสียงกาโอ้โหร้องดีจริงๆเลยครับ เสียงนกในดงทุเรียน นกหลายอย่างหลายชนิดเหลือเกิน กาวงกาวาว เยอะแยะ ก้านยาวต้นนี้ก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแล้วครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมาดูแลเท่าไหร่ครับผม ให้น้องชายที่อยู่ที่บ้านดูแลไป ผมก็ทำงานนานๆลงมาทีครับ ก็โอเคอยู่ครับ สวยงาม ปีหน้าเราก็มารอลุ้นกันแล้วครับ ปีหน้าเรามารอลุ้นลูกกันเลย เป็นความหวังความสุขของเราเล็กๆน้อยๆในการทำสวนถึงจะไม่ใช่สวนใหญ่โตอะไร ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งครับ นะครับเราใช้แบบหมุนรอบตัวเองนะครับ ใบสวยงามจริงๆเลยครับ อันนี้มันเป็นอะไรเอ่ยพี่น้องคนไหนรู้ช่วยบอกผมทีครับผม นี่ครับ มันเป็นอะไรครับใบมันเหลืองๆแบบนี้ บางทีผมก็ รู้ไม่หมดเหมือนกัน ต้นคู่ต้นคู่ครับต้นนี้ต้นคู่ ต้นคู่มั่งต้นเดียวมั่งปลูกแซมมั่ง มีนกมาเที่ยวเล่นกิ่งต้นทุเรียนผมมีครับ เราจะใส่วันนี้ด้วย เราจะใส่วันนี้ ใบมันกำลัง แทงยอดมาเลยเนี่ยมันกำลัง ต้องการปุ๋ยไว้ดีเลยเนี่ย เดี๋ยวรดน้ำเสร็จเดี๋ยวใส่เลยก็ได้
มันเขียนไว้ คนกันหน้ามัน
เออ หิวปุ๋ยมา เหมียว เหมียว จ้างล้างรถห้าสิบบาทเว้ย ล้างว่าเอา ไปจัดการเลยนี่จะไปคลองแดง อยู่ท้ายรถ มาเอาแจ
ค่าล้างรถอยู่ที่ไหน
อยู่ท้ายรถอะ เฮ้ยจะปิดแล้ววะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาผ้าล้างรถก็น้ำยาล้างรถให้เหมียวมที ใบสวยงามเต็มที่แล้วครับ กำลังต้องการปุ๋ย เดี๋ยวรดน้ำเสร็จว่าจะใส่ปุ๋ยเลยครับ ครับผมก็จบคลิปกันแค่นี้ครับผมเพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับก็วันนี้ก็ วันว่างๆก็มารดน้ำกัน ไม่ได้ทำงาน ใบเข้มเขียวดกดำเต็มที่ครับผม จบคลิปครับผม ไปแล้วครับ บายบายซัมนี่เด้อพี่น้อง